เอาล่ะ สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเกมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PGFroz นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการเล่น Adventurer's Workshop คือที่ต้องมาแนะนำเนี่ยเพราะว่าในด่านเนี่ยมันสามารถฟาร์มเพชรได้ แล้วผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามีหลายคนที่ยังเล่นโหมดนี้ไม่ค่อยเป็นนะครับในนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามันเล่นยังไงบ้าง ทีนี้เรื่องคร่าวๆก่อนเลยนะครับ ก็คือโหมดเนี่ยมันจะอยู่ในโหมดเดียวกันกับโหมด Explore นะครับ ในโหมด Explore เนี่ยมันจะต่างจากโหมดธรรมดาตรงที่ว่ามันจะมีเรื่องอาวุธสวมใส่ด้วย ไอ้อาวุธเนี่ยหรือไอเทมต่างๆเนี่ยมันจะมีเพื่อเอาไว้เปลี่ยนแปลง skill ของตัวละครนะครับให้มันดีขึ้น โดยที่ไอเทมเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นประมาณ 4 แบบนะครับ ก็คือแบ่งตามตำแหน่งตามตัวละคร แล้วก็ใช้ได้ทุกตำแหน่ง แล้วก็เป็นในส่วนของของกิน ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละเรื่องก็คือ ถ้าตามตำแหน่งเนี่ยยกตัวอย่างก็คือ 6 อันด้านซ้ายนะครับ ที่ผมเก็บไว้ในกระเป๋า อย่างตัวอย่างตัวแรกเนี่ยคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าตำแหน่งทองถืออาวุธนี้ไว้ในกระเป๋าเนี่ยตำแหน่งทองจะได้รับ buff เป็น Passive Skill นะครับ ก็คือจะได้ Armor Chip อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ตัวที่มาโจมตีเนี่ยจะบวก CD เข้าไปอีก1ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วถัดมาในส่วนของตามตัวละคร ผมยกตัวอย่างเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นของ Ace โดยที่ถ้า Ace ได้ buff ขึ้นมา จะทำให้เขาเนี่ยมี skill Power เพิ่มขึ้น 100%แล้วก็มันจะมี Passive Skill อีกก็คือ ทุกครั้งที่มีการจบ turn ถ้า Ace เนี่ยมี buff เท่ากับ 5 หรือมากกว่าจะ trigger skill 4 ทันทีนะครับ แล้วก็ทุกครั้งหลังจากที่ Ace ไล่ skill จะทำให้ Ace เนี่ยได้ buff ใหม่ 1 อย่าง โดยที่จะอยู่นาน 9 turn อย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะถัดมาไอเทมที่ได้ทุกตำแหน่งก็คือสมมุติว่าเป็นตัวนี้เป็น Ancient Rune Device ตัวนี้เนี่ย ถ้าถือไว้ในกระเป๋าเนี่ย ตอนเริ่ม turn ศัตรูทุกตัวเนี่ยจะ CD บวก1นะครับ แล้วก็เอา buff Enhance เนี่ยไปติดไว้ที่ลูกแก้ว 2 ลูกด้านซ้าย ถัดมาจะเป็นเรื่องของของกิน ของกินเนี่ยมันจะมีหลากหลายแบบนะครับ บางอันก็มีไว้บวก stamina บวก vitality หรือเพิ่ม buff ให้กับตัวเองนะครับ อย่างเช่น Whetstone ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วเนี่ยเราจะได้stack ของ Sharpness มา ซึ่งจะเพิ่ม Skill Power 10%ทุกครั้งที่ไล่ skill นะครับ แล้วสามารถ stack ได้ทั้งหมด 30 stack ซึ่งจะกลายเป็นว่าจะโจมตีแรงขึ้นอีกประมาณ 300%ถ้าได้ max นะครับ ทีนี้ไอเทมเนี่ยจะได้มายังไง มันจะมีประมาณนะครับ ก็คือจะมีได้จากการผ่านด่าน ซึ่งบางอันก็คือได้มาเลยผ่านด่านปุ๊บได้เลย หรือหาได้จากการ craft ซึ่งการ craft เนี่ยมันก็จะมีอยู่ที่เวิร์กช็อปตรงนี้ ทีนี้ผมบอกก่อนว่าไอ้ของแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ได้แบบมีให้เลยทันทีนะครับ บางอย่างเนี่ยจะต้องผ่านด่านก่อนเพื่อปลดล็อกอย่างเช่นด่านที่เรากำลังจะเล่น แล้วก็จะมีเรื่องของต้องอัพเลเวลเวิร์กช็อปก่อนให้มันเลเวลถึงเลเวลสูง อย่างเช่น อย่างผม key ของไว้นะครับอยู่อย่างเช่นพวกเนี้ยไอเนี้ยอย่างตัวเนี้ย Silver Paint Egg เนี่ยถ้าผมอยากได้ผมต้องมีเลเวลเวิร์กช็อปถึงเลเวล6ก่อนมันถึงจะสามารถสร้างได้ แล้วก็ต้องผ่านด่านก่อนอีกเพื่อจะปลดล็อก ส่วนที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ผมจะยกตัวอย่างก็คือจะอยู่ข้างล่างเนี้ยเห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็คือมันจะล็อกไว้เพราะผมยังไม่ได้ผ่านด่าน มันก็เลยยังล็อกอยู่ ผมยัง craft ไม่ได้ หรือบางอันจะต้องทำ quest ให้ผ่านนะครับ ถึงจะปลดล็อก เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยว ผมจะให้ดูของก่อน ตอนนี้ผมเอาของตามตำแหน่งมาทั้งหมด 6 ชิ้น นะครับ ตำแหน่งทอง 2 ตำแหน่งดำ2 แล้วก็ตำแหน่งขาว 2 แล้วทีนี้ตัวละครที่ผมจะใช้เนี่ย ตอนนี้ผมเอาดีแลนมา เอสแล้วก็ชิยุกิ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในโหมดว่ามันเป็นยังไงนะครับ โดยที่ตัว ผมก็จะไปตามนี้เลย แล้วก็ผมเอา Advisor ไปเป็นปฏิมา ทีนี้ในส่วนของ Advisor อีกอันนึง ผมจะเอา rune ไป เอาละเราเข้ามาในตัวโหมด Workshop แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ก่อน คือ เข้ามาถ้าเราอยากจะเล่นเลยเนี่ย ให้เรากดที่ตรงกลาง ปึ๊บ มันจะแนะนำเป็น skill ช่วยเหลือนะครับ ก็คือ มันจะมี Conduct ก็คือ Start คือมันเนี่ยจะลบ Vitality เรา 4 เมื่อ ในทีมเราได้รับการ heal พอเรา heal เสร็จปุ๊บ มันจะไปสร้าง damage ให้ศัตรู อันที่ 2 ด้านขวามือจะเป็น Set Out ก็คือมันจะเลือกตัวละคร 1 ตัวของเรานะครับ ที่เรา point ไว้ แล้วบังคับให้ใช้ skill ที่ 1 skill ตัวนี้มันจะเปลี่ยนไปตาม rune ที่จะเอามาถือเพิ่มเติมนะเดี๋ยวอันนี้ผมอธิบายเพิ่มทีหนึ่งแล้วก็ sacrifice นะครับ ด้านซ้ายล่างเนี่ยก็คือจะทำให้ตัวละครของเรา 1 ตัวเนี่ยตาย แล้วมันจะเพิ่ม vitality กับ stamina ขึ้นมาให้เต็มนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับตัว set out ก็คือถ้ามี rune ที่ support กันเนี่ย skill มันก็จะเปลี่ยน โดยที่ที่ผมจะเอาไปหลักๆเลยนะครับ ผมจะเอา set out ไป เพราะมันใช้ง่าย ทีนี้มันก็จะถามว่าจะเริ่มเลยไหม แต่เนี้ยเดี๋ยวผมจะหยุดไว้ก่อน ผมจะให้ดูตรงอื่นเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของด้านขวาเห็นตรงนี้ไหมครับ สีเหลืองๆ ถ้าเราอยากได้ rune เพิ่มเติมเนี่ยให้เรามากดตรงนี้ โดยที่ว่า rune ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราจะเอาเราจะต้องเสีย stamina ก็ไปแปะ แล้วก็ rune เนี่ยมันจะให้เลือกสุ่มนะครับ มี 4 อัน ให้เลือกมาอันหนึ่ง แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหนนะครับ ได้หมดเลย เอาตามที่ทีมมันขึ้นอยู่กับว่าเราเอาทีมมาแบบไหน แล้วก็ศัตรูที่เราจะเจอเนี่ย มันจะเป็นแบบไหนเหมือนกัน แล้วเราค่อยเลือกที่มันเหมาะสม อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเอาตัวขวาบนเนี่ย Lone Wolf มาเนี่ย ถ้าเราเหลือตัวละครอยู่แค่ตัวเดียว skill power จะบวกขึ้นมาถึง 200%แสดงว่าในทีมเราอ่ะต้องตายไปแล้ว 2 ตัว อาจจะเป็นเอา Nova SB มาไหมก็คือจะยิ่งเก่งต่อเมื่อเรายิ่งยืนอยู่คนเดียว อะไรประมาณนี้เป็นต้น แต่ว่าผมจะไม่เอามานะครับ ผมจะไปแค่นี้แหละ ทีนี้ถัดมาด้านซ้ายบน อันนี้เนี่ยเป็นการเก็บ rune เอาไว้ใช้ในคราวหน้า ถ้าสมมุติว่าเราเอามาแล้วเราถูกใจอย่างเงี้ย แล้วเราเล่นผ่านไปแล้วรอบนึง เราก็อยากจะเก็บไว้ใช้ต่ออย่างเงี้ย แล้วก็มาเก็บไว้ที่ตรงนี้ แต่เนี้ยผมไม่มี มันก็จะผ่านไป ทีนี้เรามาเริ่มกันเลย เอาล่ะ พอเราเลือกเส้นทางมาแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีให้เลือกเส้นทางอยู่ 3 เส้นทาง โดยที่ว่าในเส้นทางแต่ละเส้นทางมันจะมีข้อจำกัดอยู่ โดยที่มันจะเกิดขึ้นในตลอดทุกๆด่านนะครับที่เกิดขึ้น อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าผมเอาด่านแรกไปนะครับ Reflection of Mirror ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าตอนเริ่ม turn เนี่ยจะทำให้ศัตรูตัวหน้าสุดแล้วก็ทีมเราเนี่ยมี Mirror Force อยู่ หมายความว่าเมื่อไหร่ที่เราให้ damage ไปมันจะสะท้อนกลับมาเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าผมเอาทีมนี้มาเนี่ยมันไปไม่ได้ครับ เพราะว่าทีมเนี้ย damage แรงมาก มันจะต้องวิธีการผ่านนะครับ ไอ้ด่านเมื่อกี้เนี่ยก็คือจะต้องทำ damage ก่อน ก็คืออย่างเช่นพวกนายา SB ทำ damage ก่อนไปปักหนึ่ง โดยที่มันจะเกิด damage ไม่เยอะ ให้มันสะท้อนมาก่อนแล้วเราค่อยอัด damage หนักๆเข้าไปอีกรอบหนึ่งอยู่ใน turn นั้นนะครับ หรือเราอาจจะเอาจวนยุนมาใช้ก็ได้ เพราะว่าจวนยุนเนี่ยจะเป็น ulti จวนยุนเนี่ยก็คือยิ่งเรารับ damage มากเราก็จะสะท้อนกลับไปมาก ซึ่งเราอาจจะเปิด ulti ไว้แล้วก็ให้ตัวอื่นที่มี damage เบาเนี่ยตีไปก่อน แล้วให้ศัตรูเนี่ยลุมอัดกลับมา แล้วเราก็จะท้อนกลับไป โดยที่เราจะไม่ได้รับ damage ที่หนักๆ อย่างนั้นก็ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเส้นทาง สมมติว่าผมเลือกไปเส้นทางที่ 2 เส้นทางที่2เนี่ยเขาก็จะบอกว่า เมื่อตอนเริ่ม turn ถ้ามี item มากกว่า 4 อย่างหรือเท่ากับนะครับ อยู่ในกระเป๋าเนี่ย จะลด Vitality แล้วก็ Stamina อย่างละ 2 ซึ่งหมายความว่ายิ่งเราพกไปเยอะ เราก็จะยิ่งโดนลบ Stamina กับ Vitality เยอะ ยิ่งผ่านไปหลาย ๆ ด่านก็ยิ่งลบเยอะมาแล้วมันจะส่งผลยังไง ถ้า Vitality กับ Stamina หมด เราก็ถือว่าเราแพ้ ฉะนั้นเนี่ยเราอย่าเอาของมาเยอะ ถ้าเราเอาของมาไม่เยอะ เราควรที่จะเอาอะไรมามั่ง ถ้าเป็นผมถ้าเอาทีมนี้มาก็เอาอาวุธของแต่ละคนมา ไอเทมตำแหน่งดำชิ้นหนึ่งที่จะเปลี่ยน orb ให้กลายเป็นสีดำ2ลูกทุกๆต้น turn แล้วก็อาจจะดีแลนเนี่ยอาจจะไม่ต้องเอาอาวุธมาอย่างเงี้ยครับ ก็จะมี 3 อัน เราก็จะไม่โดนลด Vitality กับ Stamina แล้วทีนี้เขาบอกอีกว่าถ้ามี 8 หรือมากกว่าจะลดไปถึง 10 ทันทีพูดง่ายๆยิ่งพกเยอะยิ่งลดเยอะ อันนี้ผมก็จะไม่ไปเพราะผมพกของมาเยอะเหลือเกิน ทีนี้ผมก็เลือกอันใหม่เป็นเส้นทางที่ 3 เส้นทางที่ 3 เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อจบ turn จะทำให้ตัวละครที่ไม่ได้รับ damage เลยเนี่ยได้รับ debuff vulnerability พูดง่ายๆก็คือถ้ารอบนี้เราไม่ได้ damage เลย รอบหน้าเราจะโดน damage หนักอาจจะเอาทีมนี้ไปได้นะครับงั้นก็ผมจะลองไปดู โอเค confirm ไป เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะขอสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็คือตอนเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ด่านนะครับ ก็ความยากเนี่ย ยากง่ายจะไล่เรียงตามลำดับขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่ว่าในด่าน 1 กับด่าน 2 เนี่ย เราจะได้เป็นไอเทมสำหรับ craft นะครับ ส่วนด่าน 3 เนี่ย สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเราจะได้เพชรมาเพิ่ม และก็ด่านสุดท้ายด่าน 4 เราจะได้เป็นไอเทมอาวุธของตัวละคร แล้วก็เราจะได้เศษเพชรมานะครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เนี่ยผมเล่นผ่านด่านมาหมดแล้ว แล้วตอนที่เรากลับเข้ามาใหม่เนี่ย สมมติว่าเราจะไปด่านอื่น มันจะมีสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับ ก็คือมันจะมีคำว่า challenge a powerful enemies อยู่ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกระโดดข้าม ด่านธรรมดาทั่วไป แล้วก็ไปที่ด่านบอสตามที่ต้องการได้เลย แต่ว่ามันจะมีสิ่งแตกต่างอยู่ก็คือ ถ้าสมมติว่า Rich Boy เนี่ย คือมันจะเป็นด่าน จะมีการสะท้อนถูกต้องใช่ไหมครับ จะมีโล่สะท้อนอยู่แต่ถ้าเราเลือกปุ๊บเนี่ย มันจะสามารถที่จะ เปลี่ยนได้เลยว่าคุณจะเอา condition แบบไหน คือจะเป็น Reflection of Mirror เหมือนเดิม หรือว่าจะเป็น Test of Burden Sacrificial Obsession ก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือก แต่ว่าของรางวัลเราจะได้เหมือนเดิมนะครับ ในด่านนั้นๆ เอาไว้สำหรับถ้ากรณีเราเล่นแบบปกติแล้ว แล้วเราไม่ผ่านด่านบอส เราสามารถที่จะกระโดดข้ามมาได้เลย โดยที่เราจะเลือก condition ที่เราสามารถเอาตัวแล้วลงไปผ่านได้ ทีนี้มันจะมีในส่วนของด่านสุดท้ายก็คือด่านบอสใหญ่สุด ก็คือจะเป็นด่าน Insane ด่านนี้เนี่ยเหมือนกันก็คือเวลาเราเข้าไปเลือกแล้วเนี่ย มันจะให้เลือก condition ว่าควรจะ condition แบบไหน พอเราเลือกได้เสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะไปลุยด่านบอส โดยที่ด่านบอสเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ 2 ช่วง แต่เป็นด่านเดียว แล้วของรางวัลเนี่ยมันจะมีเพิ่มเติมขึ้นนิดหน่อย มันจะเป็นใบสำหรับอัพขั้นอาวุธ แล้วก็เพชร101ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเล่นให้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือผมมาจัดทีมอะไรมาละไปลุย ในส่วนของทีมที่ไม่แนะนำให้เข้ามานะครับ ก็คือเป็นทีมที่เน้นเพิ่ม buff เป็นหลักนะครับ เพราะว่าในด่านแรกที่จะเจอเนี่ยมันจะมีตัวลบ buff เป็นส่วนใหญ่ มันเลยทำให้เล่นได้ลำบากนะครับ หรือถ้าเกิดว่าอย่างเอาชุด เซียวเน่ มาอย่างเงี้ย อันนั้นเน้น buff เป็นหลักเลย ถ้าเกิดว่าจะให้รอดจริงๆเนี่ยให้เอา ของอาวุธ ทีโอดอร์มาด้วย จะช่วยได้เยอะนะครับ ส่วนตัวบอสหลักเองเนี่ยมันจะมีหลายชีวิต ฉะนั้นเนี่ยหาตัวที่สามารถยื้อๆ ให้อยู่ได้นานๆหน่อยก็ดีนะครับ เอาละก็จบไปแล้วนะครับคร่าวๆเนี่ยประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืม Subscribe ด้วยล่ะเวลาที่มีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วเจอกันใหม่รอบหน้าครับ บ๊ายบาย